สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้พามาเก็บ รอบดักปลามาละรอบนะครับ หรือว่าไอ้โง้ดักปลานะครับ อันนี้เป็น ยกครั้งที่สามนะครับผม ป่าเดี๋ยวเราไปดูปลานะครับ จะเข้าไหมรอบนี้ ให้พันเปาลือนะครับ พันเปาว่ามีตัวนะครับ น้ำขุ่นๆตรงนี้นะครับผม ให้พันเปาเก็บมาให้ดูนะครับ
มันเป็นสล็อกล็อกล็อก ล็อกล็อกล็อก โอ้มีครับมีครับ
ลุ้นด้วยกันนะครับ
มีครับแต่ไม่เยอะครับ
ทริปนี้จะได้กี่ตัว
น้ำมีแค่หัวเขานะ
โดนอยู่นะครับ แต่ไม่เยอะครับรอบนี้
นี่ไปช่อนไม่ได้ตัวนึงวะ ช่อนตัวเนี้ยปูสองตัว
ไปแล้วขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ไม่ค่อยติดครับรอบนี้ นี่ได้เท่านี้ครับท่านผู้ชม ปลาช่อนใหญ่หนึ่งตัวปลานิลใหญ่อีกหนึ่งตัว มันก็ปลาบู่น้อยนะครับ นี่ครับดูฝ่ามือครับ ตัวอย่างใหญ่ครับผม